วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด่นนะพบกันเป็นประจำอัปเดตกันแบบนี้นะสัปดาห์ละสองตอนนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะถ้าไม่เจอวันหยุดราชการนะวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะได้ติดตามเราฟังกันนะครับแต่ว่าถ้าวันพุธหรือวันพฤหัสในสัปดาห์นั้นเจอวันหยุดนักขัตฤกษ์นะก็จะไม่ได้เจอกันนะเจอวันหยุดราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะไม่ได้เจอกันนะครับก็เราก็จะมาเจอกันในวันที่ไม่เจอวันหยุดดังกล่าวนะถ้าไม่เจอวันหยุดดังกล่าวนะและเป็นวันพุธและวันพฤหัสได้ติดตามรับฟังอย่างแน่นอนกับวิทย์ดีเด็ดกับผมกระจรศักดิ์บำรุงศิลป์ม่านจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับนะเรื่องราวสาระทั้งได้ในด้านของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมบางทีก็จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอยู่ในรายการนี้และรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังนะไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับไม่ยากเลยก็ไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะเข้าไปแล้วก็อย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังวิทย์หน้าหนึ่งมีเรื่องราวนะครับที่เป็นความภาคภูมิใจนะครับของคนไทยครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับคุณผู้ฟังได้เปิดเผยโฉมรถไฟไทยทำนะรถไฟไทยทำก็คือไทยทำเองเนี่ยแหละนะมีความหรูหราทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเลยอ้าวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้มาฟังกันแน่นอนมาร่วมภาคภูมิใจแน่นอนในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับส่วนช่วงของวิทย์ทั่วไทยมีเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับร่วมมือกับ Origin จากสิงคโปร์นะส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญาทางปัญญาในเชิงพาณิชย์ครับรายละเอียดตรงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิสดาโลกครับนะคุณผู้ฟังคงจะเคยนะคงจะเคยมีประสบการณ์เรื่องราวของอมยิ้มนะถ้านึกถึงอมยิ้มเนี่ยก็จะนึกถึงตอนเด็กๆนะที่มักจะนะชอบมาเอาลูกอมยิ้มเนี่ยมาอมนะครับมาอมอยู่ในปากเนี่ยนะนะแล้วก็อมเพลินๆไปนะนี่คือตอนเด็กตอนวัยรุ่นอะไรว่าไปแต่ตรงนี้ครับมี เรื่องราวของอมยิ้มที่ไม่ธรรมดาเลยก็คืออมยิ้มเก็บตัวอย่างน้ำลายครับอ่าเก็บตัวอย่างน้ำลายเนี่ยช่วยวินิจฉัยโรคทางเดินหายใจแทนวิธีการกวาดคอเออน่าสนใจนะนะแล้วอมยิ้มที่ว่าเนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรหรือมีนวัตกรรมอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันแน่นอนในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
มาถึงช่วงนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนนะครับทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะถ้าไม่เจอวันหยุดราชการวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ได้ติดตามรับฟังกันอย่างแน่นอนนะกับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้ครับนะเป็นที่น่ายินดีน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งกับชาวไทยคนไทยเราครับมีเรื่องราวนะครับจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะหรือเรียกที่เรียกย่อๆว่าเทคโนลาดกระบังเนี่ยก็จะคุ้นๆเลยนะครับนะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับได้เปิดเผยโฉมนะรถไฟไทยทำครับคุณผู้ฟังรถไฟไทยทำนะฮะคุณผู้ฟัง นะหรูหราและทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเตรียมส่งมอบเพื่อใช้ในกิจการของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับหรือรฟท.เนี่ยในเดือนกันยายนนี้นี่คือนี่ก็สิงหาคมแล้วนะคุณผู้ฟังก็คือเดือนหน้านี้เองนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะหรือสจล.ครับได้เปิดผลงานพัฒนารถไฟโดยสารต้นแบบนะก็คือรถไฟไทยทำนั่นเองนะครับในชื่อรถไฟว่าสุดขอบฟ้าครับคุณผู้ฟังแหมแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะฮะสุดขอบฟ้าเลยนะโมเดลรถไฟโดยสารต้นแบบสุดหรูหราที่ออกแบบและผลิตโดยคนไทยใช้วัสดุและอุตสาหกรรมภายในประเทศในการ ประกอบตู้รถไฟชนิดนะ Luxury Class และ Super Luxury นะที่หรูหราและทันสมัยที่สุดในภูมิภาคภายใต้การสนับสนุนนะทุนนะครับจาก บพขนะคุณผู้ฟังเพื่อรองรับการให้บริการรถไฟระยะกลางในแนวเส้นทางรถไฟรางคู่นะครับระยะ สองร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตรและรถไฟท่องเที่ยวในแนวเส้นทางของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะหรือรฟท.นั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับสายการบินชั้นประหยัดและรถยนต์ส่วนบุคคลนะน่าสนใจนะตรงนี้ครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมยศเกียรติวณิชวิไลครับท่านเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับหัวหน้าโครงการวิจัยได้บอกถึงจุดเด่นของรถไฟ นะครับขบวนนี้ว่าโครงการนี้มุ่งเน้นการวิจัยพัฒนาและรวบรวมเทคโนโลยีพื้นฐานที่มีอยู่ภายในประเทศเป็นหลักนะครับร่วมกับการรับการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการผลิตชิ้นส่วนที่อาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับโดยตั้งเป้าต้องดำเนินการโดยใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศได้ไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายไทย First ของรัฐบาลครับซึ่งโครงการนี้สามารถสร้างรถไฟโดยสารต้นแบบพร้อมอุปกรณ์ที่มี local content นะครับคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินค้ากรณีรวมแคร่รถไฟและหากคิดเฉพาะตู้รถโดยสารพร้อมอุปกรณ์ประกอบไม่รวมแคร่รถไฟจะมี local content เนี่ยสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งได้ออกแบบตัวรถเองทั้งหมดเลยนะโดยได้แรงบันดาลใจจากที่นั่งในเครื่องบินชั้นธุรกิจแล้วก็ชั้น First Class นะในรถไฟความเร็วสูงในตัวต้นแบบนี้ครับได้ทำที่นั่งจำนวน ยี่สิบห้า ที่ประกอบด้วยชั้น Super Luxury แปด ที่นั่งแล้วก็ชั้น Luxury สิบเจ็ด ที่นั่งด้วยกันนะครับทุกที่นั่งมีจอภาพส่วนตัวสำหรับให้บริการด้านความบันเทิงและสั่งอาหารซึ่งจะมีพนักงานเสิร์ฟหุ่นยนต์นำอาหารมาส่งถึงที่นั่งเอ๊ะคล้ายๆเครื่องบินยังไงไม่รู้นะ เครื่องบินแบบชั้นที่ว่า First Class นะชั้นอ่า Business นี่ผมไม่แน่ใจว่าชั้น First Class เนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะฮะคุณผู้ฟัง นอกจากนี้นะยังมีระบบห้องน้ำสุญญากาศและสิ่งอำนวยความสะดวกรวมทั้งทางขึ้นรถไฟที่ได้รับการออกแบบเพื่อรองรับการใช้งานของผู้พิการนะครับโดยราคาค่าโดยสารนั้นเนี่ยคาดว่า จะใกล้เคียงกับตั๋วแบบนอนของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.นะครับการพัฒนาต้นแบบในครั้งนี้นะก็ได้รับทุนสนับสนุนจากบพข.นะครับและบริษัทกิจการ ร่วมค้าของภาคเอกชนนะครับซึ่งผลงานที่ออกแบบออกมานั้นเนี่ยมีความคุ้มค่ากว่าการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นอย่างมากนอกจากนี้นะครับยังได้มีการพัฒนาตัวรถให้มีน้ำหนักที่เบาลงนะจากการออกแบบด้วยระบบ Space Frame Modular Concept นะฮะและแคร่รถไฟที่ทำความเร็วได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งได้มีการจดทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยนะที่เกิดจากโครงการแล้วนำเอ่อโครงการแล้วเนี่ยจำนวนกว่าเจ็ดผลงานและโครงการของนะครับของทาง เอ่อของทาง สจลเนี่ยนะฮะก็จะ ยังมีผู้ประกอบการที่สามารถผลิตและประกอบชิ้นส่วนในประเทศมากกว่าสิบบริษัทเข้าร่วมโครงการนะครับจึงเป็นการช่วยสร้างระบบนิเวศอุตสาหกรรมการผลิตรถขนส่งทางรางและสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมระบบรางตลอดห่วงโซ่การผลิตครับขณะนี้รถไฟต้นแบบอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบบนทางรถไฟจริงสำหรับการให้บริการหากผ่านการทดสอบตรงนี้แล้วนะฮะก็จะสามารถนำไปใช้ได้จริง นะนำไปใช้จริงได้เลยทีมวิจัยคาดว่าจะสามารถส่งมอบรถไฟต้นแบบนี้ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อนำไปใช้ในกิจการได้ประมาณเดือนกันยายนนี้ในส่วนของแผนการเดินรถในอนาคตนะครับจะมีการทำแผนการจัดจำนวนที่นั่งและการจัดรูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับผู้โดยสารโดยจะนำไปลองกับผู้โดยสารระยะกลางก่อนครับเนื่องจากตัวรถไฟที่ออกแบบมาจะเป็นกึ่งรถนอนที่มีที่นั่งสบายๆนะซึ่งจะสอดคล้องกับรางคู่ระยะกลางที่มีระยะทางประมาณห้าร้อยกิโลเมตรโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะต้องการทำรถไฟให้สามารถแข่งขันกับสายการบินนะเป็นไปได้เลยทีเดียวก็ต้องลองดูนะรวมถึงผู้ใช้รถยนต์บุคคลได้นะเพื่อดึงผู้โดยสารกลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มใหม่ที่อาจไม่เคยใช้บริการรถไฟมาก่อนได้หันมาใช้บริการรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นก็สามารถนำรายได้นั้นเนี่ยไปพัฒนารถไฟชั้นสามหรือตู้โดยสารแบบอื่นๆมาให้บริการประชาชนได้มากขึ้นอ่าก็ต้องว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งนะครับของคนไทยเรานะครับที่ได้มีการผลิตในเรื่องราวของรถไฟนะไทยทำแล้วนะนะคนไทยทำเองผลิตขึ้นมาเองเลยนะครับคุณผู้ฟังเพื่อที่จะนะครับออกมาบริการนะครับให้ประชาเอ่อประชาชนนะผู้ที่เขาเรียกว่ามีนะอำนาจในการจ่ายนะครับค่าโดยสารนะสำหรับรถไฟนะครับ รถไฟในรูปแบบนี้นะครับซึ่ง จริงๆมีพูดถึงบพขด้วยนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะบพขจริงๆย่อมาจากอะไรนะเป็นทุน เอ่อเป็นการสนับสนุนจากทุนงบประมาณของบพขบพขก็คือหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศนั่นเองหรือว่าบพขนั่นเองนะอ่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยและแน่นอนว่าเร็วๆนี้เราอาจจะได้ใช้รถไฟนะใครที่มีกำลังทรัพย์เพียงพอหรือว่าใครที่อยากจะลองของใหม่ๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ลองใช้แน่นอนกับรถไฟไทยทำนะครับนะภายใต้นะภายใต้ชายคาของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งออกมาปุ๊บเนี่ยไม่แน่ครับบางทีใครโดยสารเครื่องบินนะไปเครื่องบินนะหรือว่านะชอบขับรถส่วนตัวบางทีอาจจะเบื่อเบื่อนะคุณผู้ฟังนะอาจจะลองมาเปลี่ยนมานั่งรถไฟก็ได้ไม่แน่นะครับนะใครที่เคยนั่งรถไฟเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันคืออีกอารมณ์หนึ่งเลยนะคุณผู้ฟังนะได้ดูทางไปเรื่อยๆนะครับได้ดูวิวทิวทัศน์นะครับนะภายสภาพแวดสภาพแวดล้อมของแต่ละจังหวัดเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเครื่องบินก็อาจจะเห็นแค่ก้อนเมฆนะไปเรื่อยๆแต่เครื่องบินจะดีอย่างคือไวถูกไหมครับคุณผู้ฟังนะรถยนต์ส่วนตัวอ่าก็อาจจะ เป็นของส่วนตัวอยู่แล้วล่ะนะขับไปแต่ว่าก็อาจจะมีนะ อาจจะมีความเบื่อเบื่อบ้างนะก็อาจจะแบบนะ อ่าขับไปบางทีขับไปก็เมื่อยต่างหากนะครับคุณผู้ฟังนะอาจจะลองมาเปลี่ยนบรรยากาศรถไฟนะมานั่งรถไฟโดยเฉพาะนะครับอนาคตข้างหน้าก็จะมีการให้บริการรถไฟไทยทำนะถ้าทำสำเร็จนี่กันยานี้เดือนหน้านี้เองครับคุณผู้ฟังนะทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็จะส่งมอบให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับอ่าเพราะนั้นอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจนะแล้วก็ยินดีนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในไทยรถไฟไทยทำนั่นเองนะใครที่อนาคตข้างหน้าใครที่ได้มีโอกาสได้ลองก็แชร์กันเข้ามาได้บอกกันเข้ามาได้เนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคุณผู้ฟังนะแต่ถ้าเกิดอนาคตข้างหน้ามีนะใช้บริการเป็นอย่างไรลองบอกกันเข้ามาผ่านรายการวิทย์ดีเด็ดตรงนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังกับเรื่องราวของการเปิดเผยโฉมรถไฟไทยทำนะของสถาบันเทคโนโลยีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะออกแบบมาหรูหราทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียนเลยทีเดียวอ่าวันนั้นก็ลองนะครับ รอกันไปในอนาคตข้างหน้านะไม่นานเกินรอครับอีกไม่นานเกินรอนะคุณผู้ฟังก็จะได้สัมผัสกับรถไฟไทยทำตรงนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังนะกับเรื่องราวของรถไฟไทยทำอนาคตข้างหน้านี้ใครนั่งไปแล้วเนี่ยอาจจะลืมเครื่องบินไปเลยวันนี้อาจจะลืมรถยนต์ส่วนตัวไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอ่ะนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับได้ร่วมมือกับ Origin ครับจากสิงคโปร์นะส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญาในเชิงพาณิชย์ครับอ่ารายละเอียดตรงนี้จะเป็นอย่างไรไปฟังกันต่อครับกับวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
ช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะถ้าคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดฟังแล้วนะเกิดมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายังสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook ก็ดีไปที่แฟนเพจของ RMUTP Live ครับก็จะมีนะแล้วก็เข้าไปอย่าลืม inbox นะครับทักแชทกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยเจ้าหน้าที่คันไม้คันมือที่จะนะครับรอทักแชทตอบนะกับทางคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังหรือง่ายกว่านั้นคุณผู้ฟังนะมี ช่องทางที่ง่ายกว่านี้เลยก็คือว่าคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้เลยใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้เลยนะในช่องคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของข้อติชมคำแนะนำหรืออยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยครับคุณผู้ฟังสะดวก ทางไหนก็เลือกช่องทางใดสักช่องทางหนึ่งครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยวันนี้มีเรื่องราวจาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับได้ร่วมมือกับ Origin นะจากสิงคโปร์ครับส่งเสริม การใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญาในเชิงพาณิชย์ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนันต์ทองระอาครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับแล้วก็มิสเตอร์แทนคัมวาคลาเรนซ์นะท่านเป็นผู้อำนวยการบริษัท Origin Venture จำกัดนะครับ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญาในเชิงพาณิชย์โดยมีมิสเตอร์ลาสแอนเดอร์สันนะ ท่านเป็นผู้ช่วยนะครับผู้อำนวยการเทคโนธานีครับฝ่ายสำนักงานจัดการทรัพย์สินทางปัญญาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีพร้อมด้วยมิสลุมยิฉีนะคุณผู้ฟังมิสลุมยิฉีท่านเป็น Venture Creator นะจากบริษัท Origin Venture จำกัดนะครับร่วมลงนามเป็นสักขีพยานณห้องประชุมสารนิเทศอาคารบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับโดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินทางปัญญาเทคโนธานีเนี่ยร่วมกับบริษัท Origin Venture จำกัดจากสิงคโปร์นะซึ่งเป็นผู้ร่วมสร้างกิจการเพื่อเชื่อมช่องว่างระหว่างเทคโนโลยีกับการตลาดประสงค์ร่วมมือกันในการหาโอกาสสำหรับกิจกรรมด้านนวัตกรรมและความเป็นผู้ประกอบการ สนับสนุนการใช้ประโยชน์เทคโนโลยีที่มหาวิทยาลัยได้ทดสอบไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ด้วยกรอบการร่วมทุนรวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรในการฝึกงานและโครงการแลกเปลี่ยนต่างๆโดยมีระยะเวลาความร่วมมือสองปีในโอกาสนี้ครับได้มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความพร้อมของเทคโนโลยีการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาและอิสระในการดำเนินการจากมุมมองของภาคเอกชนณ Co-working Space อาคารสุรพัฒน์หนึ่งจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอีกด้วยครับอ่ะก็ถือว่านะเป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยนะที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับได้ร่วมมือกับนะ Origin ของสิงคโปร์นะในเรื่องราวของการใช้นะเสริมส่งเสริมเลยนะในเรื่องของการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยนวัตกรรมและทรัพย์สินทางปัญญาเชิงพาณิชย์จริงๆแล้วหลายตัวหลายตอนนะครับนะได้บอกกันไปหลายตัวหลายครั้งเลยว่าเดี๋ยวนี้ผลงานวิจัยนะ มันก็จะมีประเภทที่ว่านะวิจัยเสร็จปุ๊บแล้วก็วางอยู่เฉยๆนะจบไปแล้วทีนี้นะถ้าใครมาใช้ก็ต่อยอดนะงานวิจัยเสร็จปุ๊บอ่ะก็วางอยู่นิ่งๆนะแต่ก็จะมีงานวิจัยอีกประเภทหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำคัญต่อประเทศชาติก็คือเรื่องราวของงานวิจัยนะกลุ่มงานวิจัยที่ที่สามารถนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้นะเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าถ้าคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดมาโดยตลอดเนี่ยจะเห็นว่ามีหลายต่อหลายงานวิจัยครับนำไปพัฒนาต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้อีกเยอะแยะมากมายบางทีบางงานวิจัยก็สามารถนะครับพัฒนา ภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่นได้แม้กระทั่งช่วงที่แล้ววิทย์หน้าหนึ่งเนี่ยไอ้รถไฟไทยทำนี่ก็เป็นผลงานวิจัยนะคุณผู้ฟังนะเป็น มา มาจากนะครับไอเดียก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยก็คือมาจากงานวิจัยเลยครับจะเห็นว่างานวิจัยก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันก็คืองานวิจัยที่สามารถนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์แล้วก็สร้างรายได้นะครับให้กับประเทศได้มหาศาลเยอะแยะมากมายทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเลยนะครับอ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในการร่วมมือครั้งสำคัญกับทางสิงคโปร์ด้วยครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้นรายการเรื่องราวของอมยิ้มท่านนึกถึงอมยิ้มเนี่ยก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะตอนเด็กๆนะก็จะเอาอมยิ้มออกมาอมในปากเนี่ยแล้วอมไปเรื่อยๆนะคุณผู้ฟังนะอมจนนะครับละลายกันไปข้างหนึ่งเลยทีเดียวนะคุณผู้ฟังนะแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของเด็กๆบางทีวัยรุ่นบางคนอาจจะมีอยู่บ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าอมยิ้มตรงนี้ไม่ไม่ธรรมดานะคุณผู้ฟังเพราะว่าอมยิ้มเป็นอมยิ้มเก็บตัวอย่างน้ำลายครับช่วยวินิจฉัยโรคทางเดินหายใจแทนวิธีกวาดคออ้าวน่าสนใจอย่างยิ่งเดี๋ยวมาฟังกันต่อในช่วงของวิทย์สถานโลกครับไปฟังกันต่อเลยครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
คุณผู้ฟังครับช่วงนี้วิทย์สถานโลกครับมีเรื่องราวนะซึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอมยิ้มแหมฟังดูแล้วนะนึกถึงสมัยเด็กๆอย่างที่นะทิ้งท้ายไว้ตอนช่วงที่แล้วเบรกที่แล้วเลยแต่ก็บอกอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังมีเรื่องราวของอุปกรณ์นะเก็บตัวอย่างน้ำลายแบบใหม่นะคุณผู้ฟังที่ได้รับแรงบันดาลใจจากอมยิ้มเลยนะคุณผู้ฟังช่วยให้การเก็บน้ำลายเพื่อวินิจฉัยโรคเป็นเรื่องง่ายขึ้นแทนวิธีการกวาดคอแบบเดิมๆนะน่าสนใจอย่างไรมาฟังกันนะครับการเก็บน้ำลายเพื่อการวินิจฉัยโรคต่างๆทางการแพทย์มักใช้วิธีการกวาดคอซึ่งหากใครครับคุณผู้ฟังท่านไหนเคยได้ทำก็คงจะรู้ว่าเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยายนะแล้วก็คงไม่อยากทำบ่อยๆแน่นะแต่การเก็บน้ำลายเพื่อวินิจฉัยโรคก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับอย่างเช่นชุดตรวจโควิด สิบ เก้า แบบน้ำลายอ่ะคุ้นๆกันแล้วนะผู้ตรวจต้องบ้วนน้ำลายลงในอุปกรณ์แต่วิธีการเช่นนี้ก็ยังไม่ใช่วิธีการที่น่าพึงพอใจหรือชวนให้ทำได้บ่อยๆอ้าวยังไงกันแน่นะฮะความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดยังไงเนี่ยนะอุปกรณ์การเก็บตัวอย่างน้ำลายจึงถูกพัฒนาขึ้นในรูปแบบของอมยิ้มเก็บตัวอย่างน้ำลายนั่นเองอ่ะมาดูกันนะฮะอมยิ้มเก็บตัวอย่างน้ำลายครับมีลักษณะคล้ายช้อนที่มีร่องเกลียวนะรสชาติเหมือนอมยิ้มโดยได้รับความหวานจากสารทดแทนน้ำตาลจากบีทรูทที่เรียกว่าไอโซมอลนะ ผู้ใช้อุปกรณ์สามารถใช้งานได้เหมือนอมยิ้มปกติเลยนะน้ำลายและแบคทีเรียนะจะเข้าไปในร่องเกลียวที่ออกแบบมาเพื่อดักจับน้ำลายและแบคทีเรียโดยสารให้ความหวานไอโซมอลนะจะช่วยให้น้ำลายไหลเข้าไปในร่องได้ง่ายนะและให้อุปกรณ์ได้รับน้ำลายเพียงพอในการศึกษาครั้งนี้ครับทีมงานได้ให้ชุดอุปกรณ์อมยิ้มกับกลุ่มอาสาสมัครผู้ใหญ่ ยี่สิบแปด คนพร้อมกับใช้ชุดเก็บตัวอย่างน้ำลายแบบดั้งเดิมอาสาสมัครจะต้องใช้อุปกรณ์กรอกแบบสอบถามและส่งตัวอย่างไปที่ห้องปฏิบัติการจากนั้นนักวิจัยได้ทำการวัดระดับแบคทีเรียสองชนิดนะครับก็จะมีแบคทีเรีย Streptococcus mutans นะแล้วก็ Staphylococcus aureus นะครับซึ่งพบว่าอมยิ้มและชุดเก็บตัวอย่างน้ำลายแบบดั้งเดิมแสดงผลลัพธ์ที่เหมือนกันอาสาสมัครที่เข้าร่วมทดสอบการใช้อมยิ้มเก็บน้ำลายเพื่อช่วยวินิจฉัยโรคทางเดินหายใจได้ให้คะแนนอมยิ้มว่าเป็นวิธีการเก็บน้ำลายที่ชื่นชอบมากที่สุดเนื่องจากเป็นตัวเลือกที่สะอาดที่สุดและน่าขยะแขยงน้อยที่สุดอีกทั้งยังพบว่าแม้เก็บอุปกรณ์ไว้นานหนึ่งปีก็ยังคงให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำและน่าเชื่อถือได้ทั้งนี้อมยิ้มช่วยเก็บตัวอย่างน้ำลายยังคงอยู่ในช่วงของการศึกษาและพัฒนาเพิ่มเติมนะฮะแต่ทีมวิจัยเน้นย้ำว่าการคิดค้นอมยิ้มเก็บตัวอย่างน้ำลายนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นและเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ในการพัฒนาวิธีการทดสอบที่เป็นมิตรและสะดวกต่อผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นครับอ่ะก็เป็นแม้ว่าเรื่องของอมยิ้มเก็บตัวอย่างน้ำลายนี้จะเป็นเรื่องของการศึกษาแล้วก็พัฒนาเพิ่มเติมแต่เชื่อครับว่าอนาคตก็น่าแน่นอนอาจจะเป็นอนาคตอันใกล้หรือนะอีกหลายปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาจจะได้มีโอกาสนะครับได้ สัมผัสกับเรื่องราวของอมยิ้มเก็บตัวอย่างน้ำลายนะแหมน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับไม่แน่ครับว่าอาจจะได้มีการมีที่ใช้อย่างแน่นอนและอาจจะมาถึงเมืองไทยก็อาจเป็นไปได้นะครับอย่างที่ได้ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับว่าเทคโนโลยีของเราเดี๋ยวนี้ก็ก้าวหน้ามากขึ้นนะฮะก็สังเกตได้ง่ายๆเลยช่วงโควิด สิบเก้า มาปุ๊บแค่นี้แหละครับเรื่องราวของเทคโนโลยีก็พัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยนะครับนะอย่างที่ได้บอกกันไปหลายต่อหลายตอนแล้วล่ะนะครับนะว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีนะครับ ได้พัฒนากันอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะครับคุณผู้ฟังเองก็ควรที่จะ มีควรที่จะติดตามนะครับแล้วก็ตามเทคโนโลยีนะครับให้ทันแล้วก็อย่างรู้เท่าทันนี่คือเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับบางทีถ้าตามไม่ทันบางทีอาจจะโดนหาว่าเอาไปเลยก็เป็นไปได้นะอ่ะก็ตามให้ทันแล้วก็รู้เท่าทันนี่คือเรื่องที่สำคัญกับเรื่องราวของเทคโนโลยีนะครับส่วนอมยิ้มกับตัวอย่างน้ำลายก็นะอนาคตข้างหน้าอาจจะได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ฟังนะในไทยเราก็คงอาจจะได้ใช้ละนะไม่แน่นะครับอาจจะมาถึงเมืองไทยอย่างแน่นอนอ่ะก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปตรงนี้ครับเอาล่ะครับมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะนะครับเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้าไปแล้วครับมีหลากหลายรายการหลากหลายตอนนะครับปกคลิปสวยงามน่าติดตามน่าเข้าไปรับฟังชอบรายการไหนก็เลือกรายการนั้นเลือกตอนที่อยากจะฟังด้วยเสร็จปุ๊บคลิกเข้าไปก็สามารถที่จะฟังได้เลยอยู่ที่ไหนก็สามารถฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live และถ้าเกิดไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live ย้ำกันหลายต่อหลายตอนครับว่าเข้าไปแล้วอย่าลืมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดนะครับแล้วก็ที่สำคัญชอบคลิปไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคุณผู้ฟังเผื่อว่านะคลิปนั้นๆก็จะมีคนที่มาฟังมาดูกันเยอะๆครับหมดเวลาครับกับรายการวิดีเด็ดเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนนะฮะทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด